สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มา สำรวจไร่ครับมื้อนี้ เฮาบลูเบอร์รี่ครับ เฮาบลูเบอร์รี่ที่ญี่ปุ่นครับ มาดูวิธีการบลูเบอร์รี่เขาปลูกยังไง เอาปลูกเป็นกระถางนะครับ วันนี้มาพ่นยา พ่นยาฆ่าหนอน นำโดยเวียดนาม พ่นยาครับพ่นยามาเนี่ย อุ้ย สนั่นหวั่นไหวเลยไงกลุ่มมาเนี่ย เรื่องพ่นยาน้ำใหม่เรื่องบลูเบอร์รี่ น้ำใหม่ของก็แล้วครับมื้อนึงนี่ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ขอบคุณสำหรับการดูพันแปดนะครับพันแปดตอนนี้คนที่เข้ามาดู โอ้ ไงกบถีบเลย ปวดหัวจีหักเมายา นอนได้มานอนมาเลี้ยง ต้องถอนถอนนี่ต้องถอน คำมาต้องถอน อุ้ยปิดปิดปิดไงไง นี่ต้นบลูเบอร์รี่นะครับปลูกเป็นกระถางครับ มีสายสายน้ำครับสายน้ำหยด บ่ได้ สีดน้ำประปาก็ยังบ้านห้องยากเลย ปล่อยน้ำ ใส่ระบบสายนะครับ อืม อันนี้มาลากกัน สายยางให้บักฝุ่น เวียดนามนะครับเวียดนามนี่ ฮัลโหลฝุ่นฮัลโหล <laughs> อยู่ไปอยู่มาคู่ค้าคู่ค้าลูกน้อง คนเวียดนาม ไปทำกันดีหลายเขาตั้ง ตำแหน่งให้ข่อยแล้วเขาเลื่อนตำแหน่งให้ข่อยแล้ว หัวหน้าเกียวท่านว่า เขาเลื่อนตำแหน่งให้ข่อยเป็นหัวหน้าเกียว ใส่เสียไล่ทหาร มากหลายเดือน เสียทหารคู่ใจเพิ่น เอาเต้ยเต้ย อุ้ยบลูเบอร์รี่นี่เพิ่งเก็บเกี่ยวไป วังสองอาทิตย์ก่อนนะครับเพิ่งแล้ว อันนี้มาตัดออกแล้วตัดกิ่งมันออกแต่งกิ่งใหม่ให้มันโปร่งใหม่ครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับมีอยู่นี่มีสามสายพันธุ์บลูเบอร์รี่ มีสายใดพันธุ์แน่ครับ มีถ้วยไรโต ยูริกะ โอ พี ไอ ฝนตกแห้งๆเลยพี่น้องมื้อนี้ อยู่ญี่ปุ่นฝนตกคักตกเนี่ย เขาว่าตกอาทิตย์หนึ่งมาสั่นเขาว่า โอ้ยน้ำท่วมให้หน้าพี่น้องมั้งเนี่ย ไต่เอื้องนะมาแรงไต่เอื้องเด้อ พอกันอยู่โน่นหน้าพญาไหม พูดอะ โอ้ยฝนตก สงสัยมื้ออื่นจะได้หยุดงานมาข่อยนี่มึงตรงแล้ว เอามาสนิทกันเด้อพี่น้องเด้อ สิเก็บของเลิกงานแล้ว